สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ พาเพื่อนๆมาดูระบบสเมิร์ทครับผม ที่ ที่ฝังลงไปในในท่อเจาะน้ำบาดาลนะครับ เนี่ยหน้าตาของมันนะครับ บางทีเพื่อนๆนี่อาจยังไม่เคยเห็นนะครับเนี่ย อู้หนัก โอ้โหหนักเหมือนกันครับเนี่ย ลองยกดูหน่อยโอ้โหหนักมากเลยครับ <laughs> นึกว่าเบาๆครับเนี่ย ประมาณหน้า หน้าสี่นะครับ นะครับท่อ ท่อเนี่ยหน้าสามป่ะพี่ ท่อหน้าสามนะครับผม ใช้ระบบไฟฟ้าเลยนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะว่าพี่เขาจะทำยังไงนะครับ แล้วก่อนน้ำนี่จะออกแรงไหมนะ บ่อนี่เพิ่งเจาะมานะครับผมยังไม่ได้เอาคลิปลงเลยนะครับ
มันแม่งต้องพลิกตัดทิ้งแล้ว ต้องพลิกตรงมัน
โอ้เครื่องปั่นไฟนี่ใช้เป็น ยันมาตัวสิบหกแรงเลยนะครับเนี่ย ดูวิธีการของพี่เขาเลยนะครับ อ๋อทากาว ส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยเจอนะเพื่อนๆวิธีการเอาสเมิร์ฟลงเนี่ย เคยเห็นแค่ตอนที่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเจาะลึกทุกทุกขั้นตอนเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม
เออมันภาระลงไม่รู้แล้ว
ข้อต่อจะเป็นเป็นแบบเกลียวเลยนะครับเนี่ย เป็นเกลียวทุกทุกท่อนเลยนะครับ
แป๊บนะ อย่าโยนใส่เกลียวหน่อย
พี่เขารอเอามือเลยนะครับทากาวเนี่ย
หมุนดิ
นี่นะครับ สำหรับไอ้สเมิร์ฟนี้นะครับเพื่อนๆราคานี่อยู่ประมาณ หมื่นต้นๆนะครับผมประมาณหมื่นสามครับ หมื่นสองหมื่นสามนะครับผม เนี่ยหน้าตามัน แปลกๆเลยนะครับเนี่ย
หมุนดิ โอ้ไอ้นั่นก็ เนี่ยติดกาวไว้ตรงนี้เนี่ย
แล้วก็ตีตะปูล็อกไปเลยนะครับ
ครับ ช่วยกาวไว้
อ๋อ
เอาหมุนขอมึงเนี่ย
อ๋อแล้วอีกอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น หัวเกลียวของตัวผู้นะครับผม อีกฝั่งมันเป็นเกลียวของตัวเมียนะครับ
ดันเลยก็ได้ โอเคเตะ เลย อ๋อเอาหมุน
อุปกรณ์ก็จะมีเชือกนะครับผม แล้วก็ สายไฟนี่นะครับ ยาวเลยแล้วครับเนี่ย คอยลุ้นด้วยกันนะครับว่าน้ำจะออกแรงไหมนะ
ของนี่นะ ของไหนตอนนี้นู่นเชือกไปอยู่โน่นแล้วมันจะลง
โอ้พี่แกแบกคนเดียวไหวเลยนะครับนี่ ผมยกคนเดียวนี่แทบจะไม่ขึ้นเลยนะครับไอ้ มันเหมือนกับหัวรบเลยนะครับเนี่ยหัวรบนิวเคลียร์เลยนะครับ โอ้ย อ๋อมัดแบบนี้เลย แล้วก็ต่อ แป๊บท่อนแรกลงไปนะครับผม
ตรงมา
แล้วก็ ขันเลยนะครับล็อกให้แน่นเลยนะครับเนี่ย ผมผมนึกว่าแต่เขาเอาจะเอาทางใหญ่นี่ลงนะครับไม่ได้เอาทางนั้นลงนะครับเอาทางท่อนเล็กนี่นะครับลง ยกลงไปแล้วครับ
ดึงเชือกไป
ตัวนี้บ่อเจาะนี่หกนิ้วนะครับบ่อนี้ แล้วก็ตัวสเมิร์ฟท่อสเมิร์ฟนี่หน้าสามนิ้วนะครับ เอาลงไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีสายตัวรัด
อ่ะไป
ย้อน
ย้อนย้อนย้อน
สายไฟนะครับผม รัดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเป็น
เพื่อนขึ้นสามพันอ๋อ
นะพี่เขาก็จะเอาสายไฟนะครับรัด รัดสายไฟเอาไว้นะครับผม
ประมาณสามช่วงอะ
ต่อไปก็เอาท่อนต่อไปลงนะครับผม มันก็จะมีพี่คนหนึ่งคอยคอยล้างเชือกเอาไว้นะครับ เดี๋ยวตัวสเมิร์ฟมันจะร่วงลงไปนะครับ นะล็อกทุกอันนะครับ ก็บ่อนี้ลึก ที่ประมาณ ประมาณแปดสิบกว่าเมตรนะครับผม ประมาณแปดสิบสอง แปดสิบสามเมตรนะครับ แล้วก็ไอตัวสเมิร์ฟนี่จะลงไป ที่ผมนับแป๊บดูนะครับ มัน เก้าท่อนนะครับผมเก้าท่อนท่อนละสี่เมตร ก็น่าจะประมาณสามสิบหกเมตรนะครับผม ก็ลงไปก็ประมาณครึ่งบ่อนะครับไม่ไม่ถึงก้นบ่อหรือเปล่าครับต้องต้องคอยดูว่าพี่เขาจะปล่อยลงไปสุดไหมนะ ท่อนสุดท้ายแล้วนะครับ ประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับผมที่เอาสเมิร์ฟลงไปนี่นะครับ แล้วก็จะมีหัว ล็อกเลยนะครับ ก็หัวสุดท้ายแล้วนะครับเนี่ย ลงไปแล้ว เช็คน้ำมันนะครับผม
เฮ้ยออกดิ
ครับ
ดูออก
ใครอ่ะ
ต่อสายแล้วนะครับเนี่ย
อ๋อ
ก็ต่อไปทั้งหมด สามสายนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าเนี่ยเขียวแดง ตัดสายทั้งหมดก็มีสี่สายนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะแต่ว่าพี่เขาต่อแค่สามนะครับ มาลุ้นกันเลยนะครับผม ถังใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยไอตัวยันมาสิบหกแรงนี่ครับ ไม่รู้ว่ากี่ลิตรนะเห็นพี่เขาเติมตั้งนานแล้วยังไม่เต็มเลยครับเนี่ย
สามสิบลิตร
อืมแรงไม่ถึงนะครับ <laughs> เป็นหนุ่มเป็นแน่นยังไงเนี่ย
เนี่ยจะกินไรเรา
<laughs> ดูพิหารอะไรเนี่ย ทหารเสือโอ้ นึกว่าทหารม้านะครับ <laughs> ทหารเสือไม่มีแรงนะครับผม นี่ โอ้เสียงเครื่องอย่างนิ่งเลยนะครับเนี่ย อ๋อเดี๋ยวจะสับสวิตช์แล้วนะ โอ้เสียงเครื่องนั้นโหลดเลยนะครับเนี่ย โอ้ออกมาแล้วนะครับ ดูน้ำก็หน่อยว่าแรงไหม ไม่ค่อยแรงนะครับผม สงสัยว่า จะสลับสายหรือเปล่านะ ดูเครื่องปั่นไฟดีกว่าผมสนใจตัวนี้นะครับเนี่ย ทำงานหนักเหมือนกันนะครับเนี่ย เอาเป็นว่าเรียบร้อยนะครับผม ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ โอเคครับผม วิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับ ขอฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ